ธนาคารอาคารสงเคราะห์มุ่งตอบสนองนโยบายด้านที่อยู่อาศัยของภาครัฐเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ของประเทศดำรงความเป็นหนึ่งด้านสินเชื่อที่อยู่อาศัยมุ่งพัฒนานวัตกรรมและบริการที่ดีอย่างต่อเนื่องสร้างศักยภาพและพลังสร้างสรรค์ของพนักงานผ่านการกำกับดูแลกิจการที่ดีเพื่อสร้างสรรค์สังคมและคุณภาพชีวิตที่ดีตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ธนาคารจึงยึดมั่นในนโยบายที่จะช่วยให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยเข้าถึงโอกาสการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองผ่านบริการการให้สินเชื่อที่โปร่งใสปิดช่องทางการทุจริตที่อาจนำมาซึ่งความเสียหายต่อธนาคารและลดทอนโอกาสการให้บริการสินเชื่อแก่ลูกค้ารายอื่นๆค่ะ ธนาคารได้มีการฝึกอบรมให้พนักงานรับทราบถึงขั้นตอนการให้สินเชื่อที่โปร่งใสปฏิบัติตามระเบียบคู่มืออย่างเคร่งครัดทั้งคู่มือปฏิบัติงานสินเชื่อสาขาคู่มือปฏิบัติงานสำนักพระราม 9 คู่มือปฏิบัติงานการวิเคราะห์อาชีพและรายได้ผู้กู้ เพื่อปิดช่องโหว่ในการยื่นเอกสารปลอมจากผู้ยื่นขอสินเชื่อธนาคารได้มีการฝึกอบรมให้พนักงานศึกษาวิธีการตรวจเอกสารปลอม พร้อมกับการให้ความสำคัญต่อการตรวจสอบรายได้และพฤติกรรมของผู้ยื่นขอกู้ประเมินความสามารถในการสร้างหนี้และหารายได้ในอนาคตผ่านการสัมภาษณ์ประวัติของผู้ยื่นขอกู้ด้วยการวิเคราะห์อาชีพและคุณสมบัติต่างๆ หลังจากการตรวจสอบข้อมูลทุกขั้นตอนอย่างถูกต้องและโปร่งใสคุณสมบัติของผู้ยื่นขอกู้ผ่านคุณสมบัติการให้สินเชื่อจากธนาคารลูกค้าจะได้รับการแจ้งยืนยันการอนุมัติสินเชื่ออย่างเป็นทางการจากธนาคารด้วยเอกสารการยืนยันจากธนาคารค่ะ แต่หากธนาคารตรวจพบเหตุการณ์ที่ส่อให้เกิดการทุจริตลูกค้าผู้ขอสินเชื่อรายนั้นจะถูกปฏิเสธการให้สินเชื่อโดยทันทีขึ้นแบ็คลิสต์และถูกบันทึกในประวัติของลูกค้าว่าเป็นผู้ถูกระงับบริการพร้อมทั้งยกเลิกใบคำร้องขอสินเชื่อโดยทันทีเช่นกันค่ะ ถ้าเรามั่นใจในคุณสมบัติความสามารถในการหารายได้และชำระหนี้ในอนาคตแล้วเพียงการยื่นขอสินเชื่ออย่างถูกต้องและโปร่งใสก็จะช่วยให้คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อโดยไม่ต้องเสี่ยงต่อการถูกบันทึกเป็นบัญชีถูกระงับบริการและยังช่วยสร้างรากฐานและจิตสำนึกด้านความสุจริตแก่สังคมไทย